จริงๆนิดน่ะเป็นคนที่เข้าครัวน้อยมากที่สุดเลย แต่แม่มะนนิดน่ะเป็นคนที่ทำกับข้าวเก่ง แล้วก็มีฝีมือ อันนี้นิดบอกตรงๆนี้ได้มาจากสายเลือดนะคะ เคยถามมามะว่าพริกแกงอันเนี้ยเหมือนที่นิดทำอ่ะใส่อะไรบ้าง มะนิดตอบว่าไงคะ ถ้าถามก็ถามตลอด ทำเลยจริงๆอ่ะทุกคนอ่ะในฝีมือมาด้วยตัวตนของเราแต่เราอ่ะยังไม่ค้นพบว่าเราเราต้องการอะไรนนิดอ่ะต้องการแค่ว่าอยากให้คนมาได้มีความสุขได้กินอาหารดีๆแล้วก็มีคุณภาพด้วยคือเราอยากให้เขากินแล้วก็มีสุขภาพที่ดีด้วยไม่ใช่ว่ากินน้ำมันดำมีผงชูรสมันทำร้ายตัวเขาอ่ะเหมือนเราเอาเอายาพิษให้เขากินอ่ะอันนี้นี่ความรู้สึกของนนิดนะคะนี่อยากให้ทุกคนกินแล้วให้เขามีแรงในทำถ้าเป็นอิสลามก็คือเหมือนให้เขามีแรงในทำอามันในความดี ตรงนี้เราเราก็ได้ผลบุญตรงนี้คือนี่คือความตั้งใจของนิดที่นิดอยากให้ ทุกคนกินอาหารที่สะอาดและมีคุณภาพด้วย อัสสลามุอะลัยกุมนะคะ ชื่อนิตยาอาดัมค่ะ เป็นภรรยาของคุณมนตรีเจ้าของเรือนแม่ทรัพย์นะคะ ก็เริ่มทำอาหารมาได้สักพักแล้วนนิดน่ะเป็นคนที่ชอบเวลาใครมาทำกิจกรรมอะไรในบ้านครัวอย่างเงี้ยนนิดก็จะทำกับข้าวให้เด็กๆให้ทีมงานที่เขามาทำในชุมชนบ้านครัวเนี่ยนนิดก็จะเปิดเลี้ยงแล้วก็จนคนกินเกรงใจความรู้สึกว่านนิดเปิดร้านเถอะนนิดก็เลยเปิดแต่นนิดแต่เปิดเป็นเฉพาะกรุ๊ปทัวร์ จริงๆถ้ามีกิจกรรมในบ้านครัวหรือว่าทัวร์ที่มาในบ้านครัวบ้านนนิดก็จะเปิดรองรับเป็นร้านอาหารนนิดไม่ได้เปิดประจำค่ะจะกรุ๊ปทัวร์ก็ขอให้โทรมาขอให้จองมาอินชาอัลลอฮ์ทำให้ค่ะ ส่วนมากก็จะเป็นเหมือน chef's table อะและจริงเมนูบางเมนูลูกค้าก็เลือกได้เลยต้มผัดทอดนะคะในนี้จะให้ครบหมดแล้วก็มีน้ำสมุนไพรเซตก็คืออาหารพื้นถิ่นคือแขกจามที่ว่าแต่ก่อนอยู่กัมพูชา แล้วก็ย้ายถิ่นฐานมาที่บ้านครัวเนี่ยจากอาหารที่มาทำกินก็กลายเป็นอาหารหลักที่ติดตัวมาตรงนี้ก็จะมีแกงส้มมีบะบอสะแดกมีคืนรังมีน้ำพริกกะปิ แกงส้มจามจะใส่เนื้อค่ะมันจะไม่เหมือนที่อื่นที่อื่นจะมีเป็นปลาเป็นกุ้งเป็นอะไรแต่ที่นี่เป็นแกงส้มเนื้อนนิดเป็นแม่ค้าเนื้อด้วยนี้ก็จะเลือกเนื้อที่ว่าเนื้อติดมันจริงแกงส้มต้องเป็นเนื้อติดมันแล้วนี่ก็จะเลือกเนื้อเสือร้องไห้มันจะทำให้มันอ่ะมันไม่ละลายแล้วมันจะไม่เลี่ยนมันจะไม่แบบเป็นไข่อ่ะมันจะเป็นมันกรอบ อันนี้เป็นต้นทุนของที่น้านิดเป็นแม่ค้าเนื้อมาด้วย มันก็เป็นโอกาสนะเนาะที่ที่จะได้มีความแตกต่างจากคนอื่น แล้วก็ใส่มะเขือเทศ ใส่ถั่วฝักยาว ใส่มะเขือเปราะ จะเน้นเป็นผักที่เราชอบ อย่างนี้จะชอบมะเขือเทศนี่ก็จะใส่มะเขือเทศเยอะ จะมีเปรี้ยว มีหวานนิดๆ มีเค็ม จริงๆเนื้อเขามีรสชาติของเนื้อ มะเขือเทศก็มีรสชาติของมะเขือเทศ เราไม่ต้องไปปรุงแต่งอะไรเยอะเลยนิดนะผงชูรสก็ไม่ใช้ ทุกอย่างถ้าเราเลือกของที่มีคุณภาพ รสชาติของ ทุกอย่างเขาจะมารวมกัน แล้วมันก็จะอร่อยโดยแบบที่มีคุณภาพ และที่สำคัญที่สุดก็คือความสะอาดด้วยสำคัญที่สุด ความอร่อยยังเป็นรองสำหรับน้านิดนะ แต่ถ้าของมีคุณภาพ ก็จะทำให้อาหารมีรสชาติที่ดี อาหาร signature ของร้านเรือนแม่ทรัพย์ก็คือคืนรัง ก็เป็นบะหมี่ที่เอามาทอด แล้วก็ใส่ยำ จริงๆยำเนี่ยเราเลือกได้ทุกอย่างเลยนะคะ จะยำเนื้อย่าง ยำไก่ย่าง ยำทะเล เอามาใส่ในในคืนรัง คือในนิดตั้งชื่อเอง เพราะว่าต้องการให้มีความรู้สึกว่าเป็นเอกลักษณ์ของตัวน้าวุฒิด้วยที่ว่าน้าวุฒิทำก่อสร้าง แล้วก็ออกไปอยู่ข้างนอกนาน แล้วก็กลับมาคืนรัง ก็คือกลับมาบ้านครัวที่แสนอบอุ่น
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมชื่อดาวุดครับชื่อแขกชื่อดาวุด ชื่อไทยก็คือมนตรีนามสกุลสุภกุลเกิดในที่บ้านหลังนี้เลยแม่ก็ชื่อซับพ่อชื่ออินยาตบ้านหลังนี้อยู่ที่บ้านครัวเดิมเป็นเรือนแพย้ายจากน้ำขึ้นมาอยู่บนบกสิบคูณสิบเมตร เป็นไม้สักทองทั้งหลังบ้านหลังนี้คร่าวๆนะน่าจะอยู่ที่ประมาณสองร้อยกว่าปีได้ทวดเนี่ยสมัยรัชกาลที่สี่แม่ซับเนี่ยเป็นลูกยายพรยายพรเนี่ยเป็นลูกของหลวงภักดีและหลวงภักดีเนี่ยเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้เดิมเนี่ยต้นตระกูลก็คืออยู่ในตระกูลบุญนาคหลวงภักดีอดิศัยปานวิมุกตระกูลสุจิตบุญนาคหลวงเสวตสมัยก่อนนะ เรือนแพย้ายมาจากวัดสุวรรณแล้วก็ล่องมาในคลองเนี่ยมาเรื่อยๆมาถึงที่นี่แล้วก็ยกขึ้นมาอยู่บนบกก็เหมือนกับบ้านเป็นมรดกตกทอดแหละ เพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนรุ่นที่ห้าผมเนี่ยไปอยู่ข้างนอกสามสิบปีพอแต่งงานแล้วไปอยู่ข้างนอกแม่ก็เลยขอให้กลับมาเพราะว่าเราเราทำงานก่อสร้างเราสามารถที่จะกลับมาบูรณะซ่อมแซมบ้านหลังนี้ได้ หลายๆคนมองดูแล้วเนี่ยมันไม่น่าเข้ามาอยู่ถ้าคนไม่เคยอยู่นะซึ่งมันต้องจอดรถข้างนอกต้องเดินเข้าออกเนี่ยแต่เราเนี่ยเคยคุ้นเคยกับบ้านหลังนี้ ข้อเด่นของหลังเนี่ยคือมันเป็นทรงไทยแล้วอยู่ริมคลองและอยู่ในกรุงเทพอยู่ในกลางเมืองเลยซึ่งคนเขาทวินหากันไม้แต่ละต้นเนี่ยมันต้องใหญ่พอสมควรนะมันถึงจะได้บ้านแต่ละแผ่นนี้ออกมา สมัยก่อนนะยายเนี่ยเป็นแม่ค้ารับซื้อ อะไรปลามั่งรับซื้อไข่มั่งอะไรพวกเนี้ยขายมาแม่น่ะเป็นเป็นลูกน้องยายเลยว่างั้นเถอะแม่น่ะเติบโตมากับยายนั้นแม่จะได้วิชาความรู้ได้เทคนิคได้การทำอาหารได้อะไรเนี่ยเรื่องอาหารเนี่ยมันเป็นมรดกตกทอดซึ่งซึ่งจะทำกินกันโดยเฉพาะอาจจะเป็นงานประหยัดงานพิเศษอะไรพวกเนี้ยมีอีกหลายอย่างอาหารมีอีกเยอะครับที่เราเติบโตมาจากทางนี้เนี่ยแล้วเราได้กินได้ลองทำได้รู้ได้เห็นมาเนี่ยมีอีกหลายรายการครับแล้วหลายคนเนี่ยเขาก็อยากให้เรารื้อฟื้นอาหารบางตัวเนี่ยเขาก็จะส่งสูตรมาให้เรา ให้เราทำแล้วก็ ให้เขาลองชิมดูอ่ะใช่ไม่ใช่อ่ะใช่โอเคตามนี้เลย เพราะว่าบ้านเราเนี่ย เราให้ก็คือมันได้ทุกตัวบ้านด้วยแล้วได้ทำอาหารเองด้วย เราจบในที่บ้านเราแล้วแขกขึ้นมาเนี่ยเราสามารถที่จะเอ้ยแต่นั่งตรงนู้นนั่งตรงนี้อะไรเงี้ยเราสามารถจะครบในส่วนของของการต้อนรับ น้าวุฒิช่วยทุกอย่างตั้งแต่ตื่นเช้ามาไปตลาดก็คือไปด้วยกันแหละเห็นเขาก็ต้องเห็นเราอะถึงเราปล่อยเขาอย่างเดียวมันมันก็ไม่ไหวซึ่งภาระมันเยอะเนี่ยเท่าที่เห็นมาเนี่ยพอเสร็จงานปุ๊บเก็บกวาดเช็ดล้างเนี่ยเรื่องของเรา <laughs>
เรื่องอาหารน่ะทุกคนก็บอกว่าอร่อยอยู่แล้วนะคะน้าวุฒิน่ะมีคนงานน่ะแล้วน้านิดก็ทำอ่ะให้เขากินเขาก็บอกว่าพี่พี่จะงาน จะงานแปลว่าอร่อยเขาเป็นคนพื้นที่ไง เขาจะรู้ว่าเออรสชาติแบบนี้คือใกล้เคียงที่สุดสำหรับเขาผัดไทยก็ทำนะคะชาวต่างชาติหลายหลายชาติมากที่มาประเทศนี้แต่ทุกประเทศอ่ะ ที่มาจะพูดภาษาไทยได้คำเดียวว่าอร่อยมาก มันเป็นอาหารเป็นศาสตร์และศิลป์นะคะสวยด้วยแล้วก็อร่อยด้วยแล้วก็จริงๆแล้วสำคัญที่สุดก็คือคนทำอาหารน่ะต้องอารมณ์ดีด้วยนะคะแล้วก็ต้องใจดีด้วยอาหารก็จะออกมาดี เหมือนว่าคนคนอยากมาเพราะว่าบ้านน่ะอยู่กลางเมืองไงคะเวลาไปทำงานออกมาข้างนอกนะนิดเนี่ย เดินเข้าบ้านประตูบ้านปุ๊บ เหมือนนิดอ่ะหลุดไปอีกโลกหนึ่งแหละเหมือนกับย้อนยุคไปอีกสักเกือบร้อยปีเวลานิดเข้ามาบ้านอารมณ์แบบทุกอย่างมันจบเลยตั้งแต่เราก้าวเข้ามาบ้านแล้วนี่ก็อยากให้คนอื่นรู้สึกว่า เวลาที่มาบ้านเรือนแม่ทรัพย์เนี่ยอยากให้ทุกคนเดินเข้ามา แล้วก็มีความรู้สึกเดียวกับนนิดที่มีความสุขคืออยากให้เป็นอย่างนั้นมากกว่าที่เรามีความสุขเราก็อยากให้คนอื่นมีความสุขด้วย นี่คือคือคือคอนเซ็ปต์ของนนิดเลยที่นิดทำแบบนี้ เราอะรักบ้านครัว เพราะว่าเรามีความรู้สึกว่ามันมีรากเหง้ามีการต่อสู้เราไม่ได้มาอยู่แบบ เหมือนลอยๆเหมือนคนพลัดถิ่นมาอยู่อะไรแบบนั้นจริงเรามีรากเหง้าที่ดีมากความทรงจำมันมันเยอะมากแค่ในนิดกับแม่ก็จะร้อยปีแล้วอะมาแม่เสียตอนอายุเก้าสิบเอ็ดนะได้ฟังเรื่องราวตรงนี้สมัยสงครามโลกอะไรต่ออะไรเงี้ยบ้านหลังนี้ก็เป็นพี่ชายนวุฒิน่ะลูกพี่ลูกน้องอะเป็นแกนนำต่อสู้ เรื่องบ้านครัวนะคะนี่คือบ้านหลังนี้เลยค่ะที่จะมีมาประชุมที่จะมาอะไรก็จะมีใบปลิวมีอะไรมาบอกเรื่องเกี่ยวกับจะโดนทางด่วนเดินอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้นิดมาเนี่ยนิดบูรณะทำโน่นทำนี่ทุกคนคิดว่า โอ้ยทำทำไมลูกก็ไม่มีอะไรแต่อะไรอย่างนี้ใช่ไหม นิดบอกว่าถ้าเราเป็นมนุษย์น่ะ เราอยู่ตรงไหนเราไม่พัฒนาให้ดีขึ้นน่ะ นิดว่าแปลกนะ จริงๆเราอยู่ตรงไหนเราก็ต้องรักตรงนั้นแผ่นดินตรงนั้นแต่ก่อนเนี่ยนิดคนเดินผ่านเนี่ยนิดก็จะเรียกกินข้าวนิดไม่ได้คิดว่าเขาต้องจำนะนิดนะ คนอินโดอ่ะเขาเคยเดินผ่านเพื่อไปละหมาดเขาบอกเขามาเจอเนี่ยคนบ้านครัวเนี่ย โอ้ดีมากเลยให้เลี้ยงข้าวเขาอะไรต่ออะไรแบบเขาไม่รู้จักนายนิดนะคะ เขารู้จักว่าบ้านครัวคนบ้านครัวเนี่ยคือจุดมุ่งหมายนายนิด แล้วจริงๆหกปีอ่ะมันก็สวยงามที่สุดละสำหรับชีวิตนายนิดที่มาอยู่บ้านครัวคือนิดคิดว่า คุ้มค่าแล้วอยากให้ให้ชุมชนบ้านครัว คงความอนุรักษ์ความเป็นบ้านครัวแล้วก็เด็กๆคนรุ่นใหม่เนี่ย ขอให้รัก ในความเป็นบ้านครัวให้มากมากมากขึ้น